วัดเขาสุกิมครับจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานครบรอบวันมรณภาพปีที่ สิบเจ็ด นะครับวันนี้ที่ตึก หกสิบ ปีเฉลิมพระเกียรติวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีคณะสงฆ์พร้อมด้วยนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดครับศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานครบรอบวันมรณภาพปีที่ สิบเจ็ด น้อมถวายบูชาพระคุณแด่พระวิสุทธิญาณเถระหลวงปู่สมชายทิตวิริโยผู้ก่อตั้งวัดเขาสุกิมบริเวณเบื้องหน้าหีบทองทึบจากนั้นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดธรรมนิกายามคาถาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรถวายเครื่องสักการะขอขมาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พร้อมด้วยพิธีทอดพระป่าทองคำครั้งที่สองสมทบทุนต่อยอดฉัตรเจดีย์พระราชา คณะสวดพระพุทธมนต์ถวายทักษิณานุปทานแด่พระเถรานุเถระพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอาเสพิธี ในวันนี้นะครับศิษยานุศิษย์นะครับก็ได้เดินทางมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานครบรอบวันมรณภาพปีที่ สิบเจ็ด นะครับเพื่อที่จะน้อมถวายบูชาพระคุณจากทั่วสาธารณทิศและเดินทางมาปฏิบัติธรรมพร้อมออกโรงทานด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระอาจารย์สมชายทิตวิริโย วัดเขาสุกิมนะครับแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะใช้บำเพ็ญภาวนาสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไปและก็จัดทำการสร้างโรงเรียนมัธยมวัดเขาสุกิมโรงพยาบาลวัดเขาสุกิมเพื่อยังประโยชน์ต่อสาธารณะอีกด้วยซึ่งวัดเขาสุกิมจึงเป็นวัดพัฒนามีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีมีพิพิธภัณฑ์วัดเขาสุกิมอยู่บนชั้นสามของตึก หกสิบ ปีเฉลิมพระเกียรติเป็นการรวบรวมโบราณวัตถุพระพุทธรูปปางต่างๆเครื่องถ้วยกระเบื้องจีนขนาดเล็กและใหญ่นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งพระเกจิอาจารย์ดังของไทยเช่นหลวงปู่แหวนพระอาจารย์มั่น ภายในวัดยังมีศูนย์ปฏิบัติธรรมวิปัสสนาวิวทิทัศน์สวยงามอีกด้วยนะครับ
ที่บ้านเหล่างิ้วร้อยจังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอจังหารตำบลจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มากับเจ้าวาดครับแล้วก็พวกผู้นำชุมชนหมู่บ้านชาวบ้านเหล่างิ้วครับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านเหล่างิ้วมากันเยอะครับ ครับหลวงปู่เป็นคนที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดที่บ้านเหล่างิ้วเลยครับ ก็ชาวบ้านเหล่างิ้วก็ นับถือหลวงปู่นะครับนับถือหลวงปู่มากๆเลยแล้วก็แต่ก่อนวัดที่ยังไม่เจริญวัดเขาสุกิมไม่เจริญพ่อแม่พี่น้องรุ่นพ่อแม่ผมนะ ชาวบ้านเหล่างิ้ว ก็จับกันมาทำงานหิ้วปูนหิ้วทรายขนปูนขนทรายขึ้นสร้างวัดเขาสุกิมแห่งนี้นะครับ คนละสิบวันสิบห้าวันยี่สิบวัน ทุกครอบครัวในหมู่บ้านเหล่างิ้วครับ รุ่นคนแก่ได้มาทุกคนครับ ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงครับมันเยอะซะเหลือเกินครับ ที่จำได้หลวงปู่บอกว่า ให้เป็นคนดีให้ศรัทธา ไปไหนก็ให้โชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคดีคำสอนหลวงปู่คำพูดนี้แต่พอผมไปไหนนี่ หลวงปู่จะ